ฮัลโหล test ฮัลโหล test ไม่ออกนะครับผมไม่ใช่เหมือน part ที่แล้วนะฮะไม่ไม่ออกนะครับผมโอเคต่อจาก part ที่แล้วผมนะเราทำ quest จับเจ้าตัวแคลเซเลียเสร็จแล้วนะครับผม ตอนที่ทำ quest แคลเซเลียเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ไปส่ง quest ว่ะ นะครับ แล้วก็ถ้าเราส่ง quest แล้วมันจะเป็น quest ต่อเนื่องซึ่งจะไปจับดาร์กไรนั่นเองครับผม ซึ่งเนี่ยเรามาหาดาร์กไรแล้วมันไม่เกิดครับผมนะที่นี่เลยครับผมมันไม่เกิดครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะย้อนกลับไปในเมืองเพื่อทำ quest เจ้าตัว ดาร์กไรกันต่อนะครับผม Ghost Gem นะฮะ โอเค นะต้องไปทำ quest เจ้าตัว ไอ้แคลเซเลียให้เสร็จก่อนเนาะ นะมีน้องบอกว่าพี่ครับนะพี่ยังไม่ไปส่ง quest เลยอ๋อได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปส่ง quest กันก่อนนะครับผมนะฮะ ที่นี่ครับที่นี่ครับ แป๊บมันไม่มีไกด์อ่ะจริงๆมันไม่มีไกด์ครับผมต้องมั่วเองฮะ นี่ครับหลังจากที่เราไปจับแคลเซเลียได้แล้วเนี่ยนะฮะ เราคุยสองคนนี้ก่อนครับ นะ สองคนนี้มันจะคุยกับเรานะฮะมันให้เชตโต้กับเราครับผมนี่ฮะ item ชื่อว่าเชตโต้ฮะ ต้องระวังด้วยเรื่อง item เต็มนะผมมีหลายคนมีปัญหาเรื่องนี้ครับผม item เนี่ยเต็มนะฮะ ผมว่า item ผมมันก็เยอะมากเลยนะฮะ ไอตัวเชตโต้อยู่ไหนวะ ได้อยู่ใช่ไหม อ้าวชิบหายละ เต็มหมดวะ อยู่ไหนวะ อ้าวชิบหายละ เมื่อกี้ได้มาแล้วใช่ไหม ผมเอา item ไปฝากก่อนไหมทุกคน ชิบหายละ งานหยาบละนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามันได้เชตโต้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมฝาก item ก่อนนะครับผม โอเคครับผมฝาก item เรียบร้อยแล้วนะครับผมชิบหายแล้วนะฮะเมื่อกี้ item เต็มเปล่าวะถ้า item เต็มนี้จบชีวิตเลยนะมันจะให้รอบสองเปล่าวะ คือหาเชตโต้ไม่เจอเลยครับผมท่านผู้ชม ในกระเป๋าไม่มีเชตโต้ฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันไม่มีอ่ะนะ อยู่แถวนี้เปล่าวะ เฮ้ย ช่างมันเถอะนะ คือรับมาแล้วอ่ะแต่นะครับ แล้วรับมาแล้วเดี๋ยวไปดูดาร์กไลท์ข้างบนผมถ้ามันเกิดก็คือเกิด นะครับแล้วเงื่อนไขหลักๆเลยครับผมการจับดาร์กไลท์ครับผมนะฮะ หลักๆเลยครับผมทุกคนก็ต้อง ต้องไปจับแคลเซเลียก่อนนะครับผมต้องไปทำ quest แคลเซเลียก่อนด้วยนะครับผมใน part ที่แล้วนะฮะ ถ้าไม่ทำ part ที่แล้วเนี่ยก็จะไม่เจอนะครับผมอันดับหลักๆเลยครับแล้วก็ item เชโต้เมื่อกี้ผมอย่าลืมเคลียร์ช่องของด้วยแล้วกันนะ เอา item ไปฝาก PC ให้หมดนะฮะ แล้ว PC มันเก็บได้แค่30ช่องเองเนาะมันจะเต็มแล้วครับผมนะหิน mega มันเยอะเกินนะ หิน mega ที่ ปาไปเยอะมากแล้วนะครับผม โอเคขึ้นไปบนครับ เฮ้ยเจอละเจอละ save นะผมอย่าลืมเคลียร์ช่องของนะฮะแล้วก็จับแคลเซียเลียก่อนอันดับหนึ่งคือจับแคลเซียเลีย2เคลียร์ช่องของ3ไปคุยกับไอคนนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมไป Let's battle versus Darkrai ทั้งน้องไม่บอกมานี่ผมไม่ได้จริงๆนะ อ้าวชิบหายละ นะมัวแต่เคลียร์ช่องของแต่ไม่ได้ฮิวนะท่านผู้ชม <laughs> ลืมฮิวนะคือ item มันเยอะอ่ะจริงๆ item มันเยอะจน ไม่รู้จะทำยังไงนะ เอาละครับผม บีไว เมกาดาร์กไลว่ะ คือจับมาปุ๊บมันจะเป็นเมกาเลยเหรอ double P ครับผม เอาสวิตไม่โดนฮะ ไม่โดนนะ ไอ้ double P มันขนาดนั้นเลยเหรอ แม็กกลาคุซี่ เอ็กกลาคุซี่ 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 เอาดิเอาดิเอามา โอเคเขาสวิตไม่โดนครับ เฮ้ยมันเป็น อ๋อเข้าใจละ ชิบหายแล้วครับผม ไม่ได้ว่ะ ต้องโหลด save โหลด save มันเป็นผีตีไม่เข้าครับผม มันเป็นผีตีไม่เข้าครับ skill อะไรมันเบาที่สุดวะ skill เบาๆมีไหม มันไม่ได้นะฮะตอนนี้คือมันใช้ False Swipe ไม่ได้ skill อื่นก็จะมิดหมดเลยนะฮะ เอาใหม่แล้วกันฮะ มา False Swipe ครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันเป็นธาตุผีนะครับผมพอมันกลายร่าง Mega มันเป็นผีครับมันตีไม่ได้ฮะ ถ้าอื่นมันก็จะทีเดียวตายครับ ตัวกาเลโอครับผม Thunder Wave ไม่โดนด้วยครับ ท่าอื่นก็จะตายหมดเลยนะ จะมีแต่ท่าโจมตีแรงๆหนักๆทั้งนั้นเลยนะ save ก่อนครับผม Shadow Claw ฮะ เย้ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ Shadow Claw ไม่ตายนะ โอเค Ultra Ball 1เอาไหม 1 2 3โอ้โห รู้เลยรู้เลย โอเคครับผมนะเสร็จเราแล้วผมดาร์คไรนะฮะ เราจับโปเกมอนเขตชินโอหมดแล้วนะครับผม นะเดียก้าเพาเกียกิลาติน่านะฮะ ดาร์คไรแคลเซเลียอะไรอีก จิราชี่จับแล้วนะครับผมเป็นไงเป็นไง โอ้โหครับมาด้วย top form มากเลยช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้ top form top form จับครบแล้วนะฮะนึกว่าจะพลาดดาร์คไรซะแล้วนะครับผม นะทำลืมไปส่ง quest แคลเซเลียแค่นั้นเองฮะ ต้องทำ quest แคลเซเลียให้จบก่อนนะฮะผมท่านผู้ชมครับ โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปจับตัวต่อไปกันเลยครับ มีอีกตัวหนึ่งคือฮิทรานนะซึ่งผมก็ในเขตชินโอไอตัวฮิทรานเนี่ยผมก็ จำได้ว่าผมไปจับมาแล้วนะ ฮิทรานเป็นตัวเทพตัวแรกๆเลยที่ผมจับมาครับผมนะผมจะกลับทางไหนวะเนี่ย หาทางออกก่อนครับผม สวัสดีครับให้ผมไปไหมครับ มันจะไม่ให้ออกครับผม โอเคมาทางไหนกลับทางนั้นฮะ โอเค นะต้องคือผมไม่ใช่ว่ามาแต่ ที่จับอย่างเดียวนะครับผมจะบอกทางออกด้วยเพราะว่า มันต้องบอกทางออกด้วยครับ เพราะมันจะกลับมาให้ที่ปกติไม่ได้ครับผม โอเค ถ้ำนี้ครับออกครับผมเห็นตรงนี้ก็ออกไม่ยากแล้วครับ เดินเดินจนแบบทั่วเลยไอ้เกมนี้ครับ <laughs> ค้นหมดทุกซอกทุกมุมของเกมนะ โอเค อ๋อครับผมเซิร์ฟครับ เราจะไม่ได้บอกแค่ทางจับเท่านั้นนะผมนะเราจะบอกทางออกด้วยครับ ถ้าไม่มีไม่ไปจับได้แต่ออกไม่ได้นี่ก็คือนะไร้สาระนะ โอเค ต่อไปเราจะไปที่เมืองนี้ครับผม นะเมืองใต้น้ำนะฮะ เมืองนี้ต้องดำน้ำมาก่อนถึงจะเจอฮะ <coughs> ในเนื้อเรื่องนะ แล้วก็มาครับ ทางนี้ เอาแล้วผมเทพตัวต่อไปครับ เราจะเจอคนนี้ <coughs> บังเราอยู่ครับผม ไว้นะ Let's Battle เทรนเนอร์ผมโลซ่าครับ ตัวแรกครับผมนะ เมกาอันดูโนครับผม Close Combat ครับ Flamethrower ครับผม มันเป็นธาตุอะไรวะ ไม่รู้ลิซาดอนพ่อทุกสถาบัน เลซินเจมครับ การร่างเมกาผมนะเป็น Fairy แหละนะฮะ Flamethrower ครับ Rock Slide ผมแพ้หิน4เท่านะฮะ บินอาซิวครับ ไอบีครับ อ๋อนี่ได้ฮะ เปลี่ยนตัวผมเกโฮกะครับ Heat Wave ครับผม Hydro Pump ครับ เฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องเปลี่ยนตัวครับ โซกาเรโอครับ กิกาเดนครับผม Sunsteel Strike นะครับผม โอเค ต่อไปก็โคไดครับผมมานี่ Close Combat โอเค ตัวต่อไป เกียวกาครับ Dark Pulse Energy Ball ครับผม ฟูริโต Dark Pulse ครับ Dark Pulse ครับ โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วผมชนะครับ โอเคครับเราสู้เสร็จแล้วเราก็ไปฮิวดีกว่าครับ ดีนะที่เราแบบผ่านลีกผ่านบอสอะไรมาเยอะแล้วครับเราถึงมาตรงนี้ได้นะฮะ ไม่งั้นนี่คงชนะยากอยู่นะฮะ นี่มันเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับผมถ้าไม่จับช่วงต้นเกมนี้คง หืบขึ้นคอนะ โอเคเจอแล้วครับผม ตัวนี้ครับผมวิคทินี่นะฮะเป็นโปเกมอนในตำนานนะฮะในเขตยูโนวาครับผมยูโนวาครับผมนะแต่เราเริ่มไต่ไปถึง Gen 5แล้วนะครับผม Gen 6เราครบแล้วนะครับเหลือแต่ตอนนี้เหลือ Gen 5กับ Gen 7เนาะไป นะครับ เอาละครับผมวิคทินี่ครับ Pokemon ธาตุไฟพลังจิตผมเป๋าสวิปครับ โอเค โซกาเลโอครับ Thunder Wave น่าจะบอลเดียวจอดอะไม่น่าเหลือ Ultra Ball 1 2 3 เรียบร้อยฮะ จับวิกที่นู่นเอ้ยที่นี่ได้แล้วนะครับผม มาครับ ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตัวต่อไปเดี๋ยวก่อนเอาตัวไหนต่อดี โอเคนะก็ ไปจับแลนโดลอสกันต่อเลยดีกว่าครับผม มาครับไหนๆก็ออกมาแล้วขอฮิวกันก่อนแล้วกันครับ นะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม แลนโดลอสครับผมเจ้าแห่งสายฝนนะฮะไปครับ สถานที่จับนะครับผมก็จะไปที่เมืองท่าเรือนะครับ เมืองนี้เลยครับผมนะผมขอเลือกเมืองท่าเรือครับ นะเราจะวิ่งกันอยู่แถวๆนี้แหละครับไม่ต้องไปไหนกันครับชีวิตนี้ฮะ โอเค ครับ เซิร์ฟครับผม เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าไปที่สุสานครับ สุสานนั้นเราน่าจะโละเกือบหมดแล้วนะครับผม มาทางนี้ โดดมา สวัสดีครับ ลีเบต ลีเบต ลีเบตมัดพันครับโหออกก่อนด้วยฮะ ไปครับคราวนี้เจอแล้วเจอแล้ว แลนโดลอสเห็นไหมทุกคนเห็นหรือยัง สเตรง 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 มันเอามาดักทำไมวะเนี่ยฮะสเตรง ติด Focus Slash ให้ด้วยนะ Hyper Potion นะผม เวลาตีมันเสียเลือดด้วยครับผมผมติด Light Orb ให้นะ โอเคแลนโดลอสครับผม เป็นเทพใหญ่เลยครับผมของเขตยูโนวานะฮะ โอเคไปครับ Let's battle น่าใช้ท่าชาไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เป็นธาตุดินแล้วก็บินนะ False Swipe ครับ อีกหนึ่งที่ โอเค จับเลยครับ Ultra Ball เวล 45 ฮะ ไม่ได้ครับ Ultra Ball 1 Ultra Ball 1 2 Earth Power ครับ Ultra Ball Ultra Ball 1 2 3 เรียบร้อย โอเคนะครับผม แลนโดลอสก็ต้องมีโวโทลอสเทอร์เนียลอสแล้วก็ อะไรนะมีสองอันมีเทอร์เนียลอสกับโวโทลอสเนาะ จับยังวะ จับยังเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เหมือนยังไม่ได้จับนะผมไปจับกันเลยนะฮะ นั่นมันที่จับแล้วนั่นมันภาค Dark Rising นี่หว่านะ โอเค <laughs> มันจำสลับกันนะฮะมันเล่นเกมหลายภาครวมกันนะผม <laughs> โอเคนะผม วอเตอร์รอด ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ออกไปข้างนอกก่อนครับ ต้องไปเซิร์ฟตรงนี้ เซิร์ฟครับ นะสังเกตนะผมนะผ่าน2คนนี้ไปก่อนครับผม ลงไปข้างล่างจะเจอน้ำตรงนี้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดินไปอีกอันหนึ่งฮะก็จะเจอน้ำแบบนี้ เราใช้ธาตุไร้นะครับผม ไปเรียนธาตุไร้มานะฮะ ท่าดำน้ำครับ ธาตุไร้นั่นเองฮะ ให้เกียโคกะเรียนครับ แทนท่าไต่น้ำตกนะเดี๋ยวค่อยสลับกันฮะ โอเค ใช้ธาตุไร้ครับ ลงมาลงมา ตรงมาเลยฮะ จะเจอแสงขาวๆนี่ครับผมนะให้กดปุ่ม X ครับ <coughs> ออกมาครับ นี่ฮะเจอแล้วครับผมนะ สำหรับตัวนี้ครับผมนะฮะเทอร์เนียรอสนะครับ ขอ save ก่อนครับ โอเค ไปครับ Let's battle เอาแล้วครับ เหลือเท่ากันฮะ False Swipe ครับ <coughs> False Sweep ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ธาตุดินครับผมใช้ธาตุชาได้ฮะ Thunder Wave ครับ ตึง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  มี Ultra Ball เหลืออยู่นะฮะ Ultra Ball 1 2 Ultra Ball <coughs> ตัวนี้ธาตุบินเฉยๆเนาะ1 2 3โอเคเรียบร้อยครับ จับได้แล้วครับผมนะฮะเทอร์เนลอสครับ โอเคต่อไปก็วอเทอร์ลอสนะครับผม เทอร์เนลอสแล้วก็วอเทอร์ลอสวอเทอร์ลอสจะต้องไปที่เมือง ท่า นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับเมืองนี้ครับ โอเค ตึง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 เวลาคลิปอาจจะยังไม่พอทำเซ็กคอมกับเลซิลัมนะครับผมคงจะต้องต่อใน part หน้าฮะ โอเค เซิร์ฟครับ ตรงนี้ เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม อยู่นี่เองฮะ ต้องผ่านไอ้นี่ไปก่อนครับผม save ครับ สวัสดีครับมาทำอะไรที่นี่ครับ อ้าวไม่ต้องสู้เหรอนะฮะ โอเค save ไปหนึ่งทีครับ Let's battle Water Loss ครับผมตัวนี้เป็นธาตุสายฟ้านะฮะ สายฟ้าบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ ไอ้อะไรนะ Thunder Wave ได้นะฮะ Ultra Ball เอาสวิตช์ไป2ทีแล้วก็ Ultra Ball ฮะไม่ได้ฮะ Ultra Ball <coughs> ไม่ได้ครับ Ultra Ball 1 2 3เรียบร้อยครับผมนะเธอนี่ โวเทอร์ลอสนะครับผมโอเค ครบแล้วเนาะ3เทพนะฮะ โอเคเดี๋ยวเซ็กคอมนะครับผมจับใน part หน้าฮะ เซ็กคอมเลซีลัมนะครับผมเหลืออีก ไม่กี่ตัวแล้วครับผม เรียบร้อยการ์ดคืออะไรวะ ไม่รู้นะฮะไปครับ <coughs> ไปที่เมืองนี้รอเลยครับ ฮิวก่อนนะผม โอเคต่อไปเป็น quest ของเซ็กคอมกับเลซิลัมซึ่งค่อนข้างจะยาวอยู่นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อกันใน part หน้าครับผมนะสำหรับ part นี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย